คุณรู้ไหมครับว่าความหมางเมินหรือความเย็นชาที่เขาแสดงออกให้คุณเห็นในความสัมพันธ์ทุกวันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไร และรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่หลายคนคิดว่าโอ้เขาคงหมดใจแล้วมั้งเขาคงเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเรา ถามว่าจริงๆเขาไม่รักคุณแล้วหรือเปล่าหลายเคสที่เราเจอนะครับจริงๆก็ยังรักกันอยู่แหละแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจในสมองผู้ชายก็คือเขารู้สึกว่าเขาแบกรับความสัมพันธ์นี้ต่อไม่ไหวแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่มันหนักหนักหน่วงรู้สึกถูกรั้งถูกเหนี่ยวเขาพูดอะไรก็อาจจะไม่ถูกไปหมดเหมือนกับไม่มีอิสระนี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดแล้วก็ต่อต้านเป็นลักษณะของการเงียบการนิ่งการวางเฉย เพื่อลดการกระทบกระทั่งนะส่วนใหญ่ที่เราเจอก็จะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นมันแปลว่าเขาไม่ได้แบบไม่รักคุณนะแต่เขาเหนื่อยหน่ายเอาพฤติกรรมของเราหรือกับบางอย่างในความสัมพันธ์ ถ้าเราแก้ตรงจุดคุณจะสามารถเรียกความรักนี้กลับมาได้แน่นอน วันนี้โค้ชจะมีขั้นตอนจากอีบุ๊กที่ชื่อว่า สี่สิบห้า วันเปลี่ยนคนหมดใจให้กลับมาไล่ล่าคุณทำได้จริงนะครับจาก สามพัน กว่าเคสที่เราศึกษามา เรารู้เลยว่ารูปแบบความสัมพันธ์ที่คุณจะต้อง transform ตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นในเวอร์ชันของคุณเองเนี่ยมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆและทำให้เขารู้สึกหลงใหลคุณอีกครั้งได้ หลายคนบอกว่าอ๋อเขาหมดใจไปแล้วก็ทำ no contact สิไม่ต้องสนใจเขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พิมพ์มาก็ไม่ต้องตอบไม่ใช่ไม่ใช่เล่นเกมทางจิตวิทยานะแต่มันเป็นการ work ภายในของคุณว่าคุณต้องรู้สึกกับตัวเองยังไงสี่สิบห้าวันเนี่ยเราจะบอกเลยนะครับว่าวันที่หนึ่งคุณต้องทำยังไง คุณต้องคิดยังไง คุณต้องปฏิบัติตัวยังไง วันที่สองทำไงวันที่สามทำไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเนี่ยอย่างวันที่สิบคือหัวข้อคือหายไปอย่างมีกลยุทธ์การหายไปอย่างมีกลยุทธ์คือไม่ใช่การงอนนะแต่เป็นการสร้างพื้นที่ช่องว่างทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณดูไม่แคร์เหมือนแต่ก่อนหรือคุณมีคนอื่นหรือเปล่าแต่ตรงนี้ต้องระวังนะบางคนทำตรงนี้มัน so obvious หรือมันชัดเจนกันไปมันคือพยายามกระตุ้นให้เขารู้สึกอิจฉาอันนี้ก็ไม่ดีเราแค่ทำให้เขาคิดไปเอง imply อ่ะเป็นในๆแค่นี้มันจะดูน่าตื่นเต้นมากกว่าการที่แบบไปถ่ายรูปลงโซเชียลกับหนุ่มๆคนนู้นคนนี้นะอันนี้อันนี้จะทำให้เขาอิจฉาเขาจะคิดไปอีกอย่างเลยบางคนรู้สึกว่าโอเคอยู่แน่จริงใช่ไหมไอไปเลยก็มีนะครับเพราะนั้นแค่ทำให้เขารู้สึกว่าเรามีอย่างอื่นให้ทำแทนที่เราจะไปพิมพ์หาเขาทุกวันสบายดีนะยังรอเธอเสมออะไรเงี้ยไม่ต้องพิมพ์นะไม่มีประโยชน์จริงๆยิ่งทำให้เขาเห็นคุณค่าคุณต่ำลงเรื่อยๆเพราะนั้นนี่คือวันที่สิบนะเพราะอะไรมนุษย์กลัวเสียของที่เคยเป็นของตัวเองวันที่เขาบอกว่าเขาหมดใจจากคุณเขาอยากจะไปวันนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่ามันแบกรับอะไรมากมายนะจนเขาไม่ไหวอ่ะเขาต้องการจะแบบโอเคจบแล้วแล้วเขาก็เดินออกมาเพราะว่ามันเหนื่อยมันหนักแต่พอถึงจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าไอ้สิ่งนั้นที่เขาเคยมีเคยคุ้นเคยมันกำลังจะหายไปอย่างไม่มีวันกลับมาแล้วเนี่ยมนุษย์เราจะเริ่มกลัวครับหรืออย่างวันที่สิบหกเนี่ยส่งสัญญาณแบบอ้อมๆส่งสัญญาณแบบไม่ต้องขวนขวายไม่ต้องตะเกียกตะกายโพสชีวิตสบายๆของคุณที่คุณกำลังเติบโตอยู่กว่าจะมาถึงวันที่สิบหกเนี่ยคุณต้องต่อสู้กับแรงต้านหลายอย่างในใจคุณฮะวันนี้คุณจะเริ่มสบายใจคุณจะมีชีวิตใหม่คุณจะมีกิจกรรมของคุณเองนะจุดนี้ถ้าเขามาส่องต่อให้เขาบล็อกคุณไปนะเขาจะมีเพื่อนเพื่อนของเขาไปบอกหรือเขาอาจจะสร้างไอ้เขาอื่นมาส่องคุณก็ได้อ่าเขาก็จะรู้สึกว่าเวลาคุณหายไปเนี่ยเอ้ยคุณเปลี่ยนไปว่ะคุณดูดีขึ้นนะหรืออย่างวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยคือการตอบที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาโชคดีอย่างเช่นถ้าสมมติมีโอกาสได้คุยกันหลายคนบอกว่า no contact นะครับก็คือห้ามคุยเลยแน่นอนห้ามคุยแต่ห้ามคุยเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเขาทักมาคุณจะเล่นเกมแบบว่าเออฉันไม่คุยไม่ไม่จำเป็นอย่างนั้นนะถ้าสมมติว่าเขา ทักมา มันไม่ได้แปลว่าเราขวนขวายไปหาเขาถูกไหม ถ้าเขาทักมาคุณตอบได้ คุณตอบแบบโทนนิ่งๆ อบอุ่น และเป็นผู้ใหญ่นะ ให้เขารู้สึกว่าเออเฮ้ยคุยแล้วมันโล่งว่ะ เออมันไม่ได้เล่นเกมนะ เฮ้ยเขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นว่ะ เออสบายกว่าแต่ก่อนเยอะเลย มันจะไปแก้ความรู้สึกก่อนหน้านี้ที่เขารู้สึกว่าหนักเป็นภาระ ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในกระบวนการในหนังสืออีบุ๊กเล่มนี้ สี่สิบห้า วันเปลี่ยนคนหมดใจให้กลับมาไล่ล่าคุณ กระบวนการนี้นะครับจะทำให้คุณรู้เลยว่าคุณต้องวางตัวยังไงในแต่ละวัน แล้วมัน effective มากๆ ทรงพลังมากๆ เพราะมันจะเปลี่ยนคุณจากข้างในทุกทุกวัน หลายคนเคยหมดหวังนะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ บางคนบอกโอ้โหสี่ห้าวันนานจัง บางคนนะ แค่ทำถูกวิธีนะครับสองอาทิตย์ก็กลับมาได้แล้ว มันอยู่ที่วิธีการที่ work กับตัวเองนะแล้วก็ situation ก่อนหน้านั้นด้วย บางคนสถานการณ์ไม่ได้ร้ายแรงมากก็อาจจะไม่ต้องถึง สี่สิบห้า วัน ถ้าใครตั้งใจจะแก้ปัญหาความรักนะครับโค้ชลดให้เป็นพิเศษ ปกติอีบุ๊กเล่มนี้นะครับมูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใครดูนี้อยู่นะครับลดทันที เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ให้แค่ สามสิบ เท่านั้นนะครับ สนใจทักโค้ชเลย